ครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโซดาไฟนะครับเอาแล้วก็น้ำตาลนะครับผมจะเอาสองตัวนี้นะครับมาผสมกันนะครับ เพื่อ กำจัดนะครับแมลงสาบนะครับผมที่ อ่าเป็นปัญหานะครับต่อบ้านของเรานะครับ ซึ่งน่าขยะแขยงมากๆนะครับ เวลาแมลงสาบนะครับ อยู่ในบ้านของเราเยอะมากๆนะครับ ผม ก็จะใช้โซดาไฟนะครับจำนวนหนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับจำนวนสามช้อนโต๊ะนะครับหนึ่งต่อสามนะครับ นี่นะครับตัวนี้โซดาไฟนะครับ มันจะเป็นเกล็ดนะครับ มันเป็นเกล็ดก้อนใหญ่ๆนะครับ แบบนี้เราก็ หาอะไรนะครับ มาทุบนะครับ ให้มันละเอียดนิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายนะครับ ไปผสมกันนะครับจำนวน สามช้อนนะครับผม นี่แบบนี้เลย เราก็จะผสมนะครับให้เขา เข้ากันนะครับ แมลงสาบนะครับ มันจะชอบกิน น้ำตาลทรายนะครับ มันได้กลิ่นนะครับ มันก็จะเข้ามากินทันทีนะครับสำหรับน้ำตาลทรายนะครับ เราก็เอาโซดาไฟนะครับ ผสมลงไปนะครับ ในตัวน้ำตาลนะครับ พอแมลงสาบนะครับ เขาได้ทำการกินไปนะครับ ผมตัว โซดาไฟนะครับ ที่ติดอยู่กับน้ำตาลนะครับ ไปโดนน้ำลายนะครับ ตัวแมลงสาบนะครับ ก็จะทำให้แมลงสาบนะครับ ตายนะครับผม นี่นะครับ เราก็ผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เอาไป โรยไว้ตามจุดต่างๆนะครับ ที่แมลงสาบนะครับ ชอบไปกินนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยนะครับ ว่าแมลงสาบนะครับ จะตายจริงหรือเปล่านะครับ อย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ไปครับ ผมก็จะโรยดักไว้ตอนกลางคืนนะครับ ก็จะ มืดๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าอ่าแมลงสาบมันไม่ชอบแสงสว่างเท่าไหร่นะครับ เขาชอบกินตอนเวลากลางคืนมืดๆนะครับ นี่นะครับแมลงสาบก็เข้ามากินนะครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ พอเขาเข้ามากินก็ตายเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ